นี่เป็นบอร์ด display ความเร็วนะครับ ตัวเลข 7 segment ขนาด 4 นิ้วครึ่งนะฮะ บอร์ดนี่เราจะทำใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ อันนี้รับ direct punch มาจาก encoder ตัวนี้นะฮะ ลองดู speed 1.1.32 ครับ โอเคนะครับ จะเป็น display ความเร็ว display ตัวเลข ความดัน display จำนวนนับเคาน์เตอร์อะไรก็ได้นะฮะ เราสามารถประกอบบอร์ดให้ขนาด ใหญ่ได้เท่าที่ท่านต้องการนะครับ
เมอร์เมอร์ดีกว่า เมอร์เมอร์ดีกว่า